สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับ กับเอมังการนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับทุกๆสวนนะครับ กับการเลี้ยงบอนสีนอกตู้นี่ฮะมาดูครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ ส่วนใหญ่ครับจะเกิดกับบอนใบไทยนะฮะไม่ใช่เลี้ยงนอกตู้เสมอไปหรอกครับนี่ เพราะว่าเขาจะก้านยาวใช่ไหมครับเราดูดิครับเนี่ยมันหันไปทางเดียวไปหาแสงใช่ไหมครับแล้วก็บางทีลมแรงเลยนะฮะเนี่ย ลมโยกไปโยกมาบอนสีเรียงตัวไม่เป็นระเบียบไม่สวยนะครับนี่เดี๋ยวนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่าการที่จะค้ำบอนได้เนี่ยเราทำไม้ค้ำบอนยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมมาทำให้ดูเลยนะครับโดยใช้ลวดอลูมิเนียมก่อนนะครับแข็งนิดนึงนะครับใครมีเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับแต่นี้ผมเอาของเหลือใช้มาทำนะครับเหลือเยอะไม่รู้ทำอะไรนะฮะนี่ทำที่ค้ำเลยนะฮะนี่จริงๆบางคนก็ใช้สายไฟได้นะครับสายไฟที่เป็นสายเดียวนะครับที่เรียกว่าสาย VCT นั่นแหละใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็บางคนก็ใช้ ลวดอ่อนสำเร็จรูปนะครับที่หุ้มด้วยพลาสติกนะฮะมีขายนะครับมีขายใน Shopee ผมเห็นเพื่อนๆผมซื้อมาอยู่นะฮะ นี่อันนี้ผมประยุกต์ฮะ อารมณ์ว่าประมาณขี้เกียจรอสั่งฮะอยากทำตอนนี้เลยนะครับ อยากทำตอนนี้เลยทำเลยครับ หาของที่มีฮะนี่ ลวดแข็งนิดนึงนะฮะนี่ แต่แข็งๆเนี่ยฮะเวลาทำงานง่ายนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ นี่ครับประมาณนี้นะครับนี่ เห็นไหมฮะเห็นใกล้ๆไหมครับ ค้ำประมาณนี้นะครับ แล้วปลายเนี่ยผมปล่อยไว้ก่อนประมาณ10 เซนฮะโดยประมาณนะครับ นี่ ทีนี้นะครับ ในเรื่องของการทำวงค้ำนะครับนี่ ดัดย้อนไปนิดหนึ่งนะฮะ นี่ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ เนี่ยฮะผมให้ดูอย่างนี้นะ นี่ดูต่อเลยครับผมจะใช้ลวดอลูมิเนียมที่เส้นเล็กลงนะครับนี่อันนี้ยาวไปครับตัดนิดนึงตัดไว้ประมาณ15 เซนก่อนก็ได้นะครับ ไม่ต้องไม้บรรทัดมาวัดนะครับกะเอาก็ได้ครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกครับทุกอย่างเรา DIY นี่พอลวดเส้นเล็กมันจะง่ายหน่อยนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟังว่ายังไงนะครับนี่พันทับเข้านิดหนึ่งนะฮะนี่ไขว้ทับอย่างนี้นะฮะมันจะทำให้แน่นมากขึ้นนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ย้อนมาแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะไปทิ่มใบบอนก็ได้หรือทิ่มมือเรานี่แหละครับก็บีบมันเข้าไป เนี่ยครับ นี่ ดัดย้อนมาแบบนี้นะครับดูทันไหมฮะผมคลายมานะครับ นี่ เราย้อนมาฮะย้อนปึ๊บ นี่ ได้เลยครับแบบนี้ก็ได้นะฮะตัวนี้ยาวไปนะครับเดี๋ยวผมตัดให้ดู นะครับ การใช้เครื่องมือนี่สำคัญนะฮะอย่าใช้ผิดประเภทนะครับ ผิดประเภทนี่เลือดมาเลยนะครับ <laughs> เลือด นะฮะหัวนี้ก็ยาวไปนะครับ ตัดก็ได้ครับไม่ตัดก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะฮะผมจะตัดนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ การลูกโป่งนี่ใช้กรรไกรตัดกระดาษไม่ได้นะครับไม่ขาดนะฮะนิ้วเราจะขาดก่อนนะครับ นี่ครับทั้งสองแบบที่ผมทำไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ไม้ค้ำบอนฉบับ DIY สไตล์เอเมืองกาญจน์ครับ นี่ทำแบบง่ายๆนะครับผมเลือกที่จะใช้ลวดอลูมิเนียมนะครับไม่ใช้ลวดที่ตากผ้านะครับไปตัดมาไม่ได้นะฮะเดี๋ยวแม่บ้านบ่นนะฮะไม่มีราวตากผ้า ไม่ใช่หรอกครับมันเกิดสนิมนะครับนี่แล้วก็ใช้ลวดอลูมิเนียมเนี่ยมันจะอ่อนกว่านะครับมันให้ทำเราทำงานได้ง่ายนะครับแล้วก็ส่วนอันเนี้ยก็เป็นลวดอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับแต่หนากว่านะครับทำงานถามว่าง่ายไหมก็ได้อยู่นะครับแต่มันจะแข็งกว่าลวดสีดำเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับ ก็ลองดูนะครับวันนี้นะครับก็ลองไปทำดูเองได้เลยนะครับว่าการค้ำบอนเนี่ย ทำไม้ค้ำบอนเนี่ยทำยังไงนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะนำการค้ำบอนมาให้ดูนะครับว่าการค้ำบอนกับต้นไม้จริงๆแล้วทำยังไงนะครับ ต่อวันนี้เดี๋ยวผมลาทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ